ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้พบกับผมยาจงอีกแล้วนะ ท่านผู้ชมครับ มาวันนี้เราก็มามาจงวีของคาพีจีกันบ้างนะท่านผู้ชมก็ไม่ได้มานานซะเหลือเกินนะ ก็ค่อนข้างที่จะนานแหละ มาจงวีภาคสองนะท่านผู้ชม ผมไม่ยังสิว่าอะไรหรอกพี่น้อง คิดหอดที่เก่าแหละเด้อพี่น้องเลย <laughs> เอามาเราก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะครับก็จะมีแจมลาวจักหน่อยนะ
看到你的牌了哦！
<laughs> เอาเราก็ไม่พูดมากทำเพลงท่านผู้ชมวันนี้เราก็มากับทุนน้อยๆมาลองดูว่าจะยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่านะ
吧，我的花都谢了。
โอ้โห จะไฟฟาเบนหาตลอดเออ มา มาลุ้นไปพร้อมๆกันว่าเขาจะเหมือนเดิมแล้วเขาจะเปลี่ยนแผบๆอะไรใหม่หรือเปล่านะผู้ชมเอาก็หนังเรื่องของเราอีกเช่นเคยนะมาพบกันใจกับจ้าจงของเราได้เก่าเด้อพี่น้อง
二条，
มาเอาบอๆได้อย่าห่างเด้อ ก็อากาศยังหนาวๆอยู่เช่นเคยนะครับผม
五条，三筒，
เป็นยังไงกันบ้างนะท่านผู้ชมไม่ได้เจอกันนานเลยเชียว บอกวิ่งไปพอเป็นปีโอ้
东园一点红，
ไม่มีอะไรพูดมากผู้ชมเอ้ยดอกนี้ฮะมาดูว่าจะได้ใช้หรือเปล่าอ้าวได้ใช้อยู่ฮะ
五条，
อย่างน้อยก็ได้ใช้
五条，
อ้าว อืม scatter มาขวางฮะไม่ได้อะไรเลย
二条，
มาตัวเดียวไม่มีประโยชน์ฮะแถมให้โทษอีกต่างหากโอ้โห แล้วก็มากับทุนไม่มากนะ ก็ขอเข้ามาเช็คๆดูสักหน่อยแล้วก็
东园一点红，
กับ พี จี เนี่ยก็ยังไม่ไว้ใจเขาเท่าไหร่นะตั้งแต่เราโดนไปมากๆถ้าไปก็เดือนเดือนไม่เก๋นะ
两倍
แต่ก็ยังไว้ใจเขาอยู่นิดนึงนะก็เลยกลับมานะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะความคิดถึงนะ โอ้ซาบไปทำไมนี่จะเป็นเอียงหรอก
五条，
เพื่อความบันเทิงนะท่านผู้ชมนะเพื่อความบันเทิงนะอย่าซีเรียสนะ ไม่แนะนำให้ทำตามนะแต่ถ้าท่านใดสนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับ
东园一点红，
三倍
สำหรับท่านใดที่เข้ามาดูมาชมใหม่ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันเด้อนะท่านผู้ชม ก็ฝากกดไลค์กด subscribe นะ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนิดนึงนะครับนี่ไงว่ายังไงได้ใช้หรือเปล่าอ้าวได้ใช้อยู่
东园一点红，
三倍
ยังมาต่อฮะ แต่ก็ยังรู้สึกว่าเงียบๆนะผ่านไป สามสิบหมุนโอ้โห scatter ไม่มาเลยท่านผู้ชม ไม่มาให้ได้ลุ้นได้อะไรเลยโอ้โห
东园一点红，
ก็ยังถือว่าไม่ไม่ใช่ดวงของเราอยู่นะ ผมว่ายังไม่เท่าไหร่นะยังไม่ใช่ดวงของผมว่ะ วันนี้ถ้านะไงพอพอพูดถึงไงมาให้ลุ้นเลยเห็นไหม แต่ไม่รู้ว่าจะเข้าหรือเปล่านะเข้าไม่เข้าเรื่องหนึ่งฮะได้ลุ้นไว้ก่อน เอา อืมอย่าทำให้พ่อผิดหวังลูก ว่ายังไงโอ้ คือว่าละพี่น้อง เฮ้ามันบ่มีดวง โอ้ตายแล้ว ดูวายไปจ่ายอะไรข้างหลังมันจะเชื่อมอะไรโอ้โหเฮ้ยเนาะ มันประถึกใจเลยเนาะ ตอนนี้ก็กดฟรีๆไปท่านผู้ชมใกล้จะสู้ขิดอีกแล้วโอ้โหอย่างวะเนี่ย อ้าวมารุ่นที่สอง ว่ายังไง ก็ยังเหมือนเดิมฮะ ไม่เคยเปลี่ยนเขายังเหมือนเดิมทุกอย่าง
两倍
นี่นะไม่ต้องแปลกใจทำไมผมถึงย้ายค่ายนะผู้ชมพูดแรงไม่ได้นะ <laughs> พูดดังไม่ได้นะผู้ชม ไม่ใช่อะไรนะเดี๋ยวมันน้อยใจเดี๋ยวมันไม่ใจอีก <laughs> ก็ไม่ใช่อะไรนะ มันก็เป็นเคล็ดลับนะท่านผู้ชมถ้าสมมติเราเข้ามา พี จี อืมเราเล่นนี้เราเล่น สมมติว่าเล่นไปประมาณสองสามเกมนะท่านผู้ชมถ้ามันไม่จ่ายแบบเนี้ย เออเราก็ ถ้าเรายังอยากจะคาดหวังได้อยู่เราก็เหมือนกับผมอะผมก็เปลี่ยนเว็บนะเราค่อยกลับมาใหม่ท่านผู้ชมท่านผู้ชมต้องพักมันบ้างนะถ้าเราเข้าบ่อยๆเนี่ย เดี๋ยวมันจะโดน อันนี้คือเคล็ดลับนะก็คือ จริงมีเฉพาะมาผมพูดได้เลยมีเฉพาะช่องผมแหละที่บอกแบบนี้จริง ก็คือสำหรับหัวอกคนละกันนะท่านผู้ชมก็เล่นทุนจริงนะ ก็เอาไปใช้จริงอ่ะเออก็ผมเน้นใช้อ่ะท่านผู้ชมก็มีเคล็ดลับมาบอกกันแล้วก็ต้องบอกกันต่อนะท่านผู้ชม ท่านใดที่อยากนี่ก็นี่ฮะลิงก์ใต้คลิปเลยลองใช้สูตรผมได้ ผมว่าน่าจะ work นะ เปอร์เซ็นต์ก็บอกเปอร์เซ็นต์ไม่ได้นะผู้ชมมันมันขึ้นอยู่กับตัวมันเองอะขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอะถ้าคุณได้คุณพอคุณก็คือคุณได้ใช่ไหมเออแต่ถ้าคุณได้คุณไม่พอแน่คุณก็ไม่ได้ไง แน่เห็นไหมท่านผู้ชมถ้าดวงเราไม่ดีก็เป็นแบบนี้ฮะ เราก็ถือว่ากลับมาหาด้วยความคิดถึงนะท่านผู้ชมก็ได้ไม่มานานละกลับมาจงเว ก็เข้ามา survey ดู
让我吃一个吗？
เออก็โดนไปฮะ เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่แล้วผมจะกลับมาอีกนะเดี๋ยวขออยู่ในค่าย พี จี ไปสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากยาจกของเราอีกเช่นเคยท่านผู้ชมมาก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะขอบคุณและสวัสดีครับ